สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ สมรักษ์ คำสิงห์ช็อกสจ.ดำเสียชีวิตหลังนัดเคลียร์หนี้10 ล้าน สมรักษ์ คำสิงห์ช็อกสจ.ดำเสียชีวิตหลังนัดเคลียร์หนี้10 ล้านจากการซื้อสลากลอตเตอรี่แล้วไม่ได้ของแต่กลับเจอข่าวช็อกอีกฝ่ายยิงเมียยิงลูกตายหมดยกครัว สมรักษ์ คำสิงห์เดินทางมาไกล่เกลี่ยธุรกิจกับสจ.ดำแต่กลับเจอข่าวช็อกยิงเมียยิงลูก2 คนเสียชีวิตยกครัว โดยให้สัมภาษณ์ว่าตนรู้จักกับสจ.ดำตอนช่วงที่ตนมีปัญหาเรื่องเงินซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ได้ของจนทำให้มีเรื่องขึ้นโรงพัก ฝ่ายสจ.ดำได้โทรศัพท์หาตนอ้างว่าสามารถหาสลากได้จึงลองติดต่อจะซื้อด้วยมีผู้ร่วมหุ้นลงทุนด้วย 5-6 รายมีซื้อสลากกันมา4 งวดแต่ไม่เคยได้ของตรงตามที่ตกลงกันไว้ ซึ่งมีนัดหมายกันในวันที่ 10 พฤศจิกายน 64 ที่ร้านเสบียงทิพย์ซึ่งผู้ตายเป็นเจ้าของเพื่อขอคืนเงินงวดแรก 2.5 ล้านบาทโดยสจ.ดำบอกว่าจะทยอยจ่ายให้วันรุ่งขึ้นอีก 2.5 ล้านบาทจากยอด 10 ล้านบาท ตนจึงเดินทางไปที่ร้านตามนัดแต่ไม่พบตัวสจ.ดำกระทั่งได้รับแจ้งจากตำรวจว่าสจ.ดำ ก่อเหตุฆ่ายกครัวไปแล้วตนจึงตามมาดูที่เกิดเหตุทั้งนี้ในฐานะคนกลางที่มีคนนำเงินมาลงทุนกับตนตอนนี้ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบแต่จะขอเจรจากับญาติผู้ตายก่อนว่าจะช่วยเหลือได้มากน้อยเพียงใด ส่วนตนเองนั้นยอมรับว่าอาจจะต้องแบกรับภาระหนัก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก .net ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ